กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที กันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ นอกเหนือจากข่าวเช้าที่เรานำมาอัปเดตกันในทุกวันแล้วเรายังมีข่าวเย็นที่อัปเดตทุกวันด้วยเช่นเดียวกัน จะอัปเดตในช่วงของพูดข่าว ไอ ที ครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สามารถเข้าไปรับชมได้แล้วในช่อง Mascot ไอ ที by POPOB นะครับ เข้าไปกด Subscribe กันให้หน่อยนะครับ ข่าวแรกที่เราจะมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแบรนด์ Oppo ครับในรุ่นของ เอ เก้าสิบสอง มีการยืนยันการเปิดตัวแบบออนไลน์ในประเทศไทย วันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะมีจุดเด่นคือชิปเซ็ต Snapdragon หกห้า RAM แปด กิก แบตเตอรี่ ห้าพัน กล้องหลัง สี่ ตัวชัดที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเลยทีเดียว หลังจากที่มีการปล่อยทีเซอร์แรกออกมานะครับว่า Oppo เอ เก้าสิบสอง เนี่ยจะมีการเปิดตัวในประเทศไทยนะ ล่าสุดมีการยืนยันวันเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยครับว่ารุ่นนี้จะเปิดตัวแบบออนไลน์ในช่วงเย็นของวันที่ สิบแปด มิถุนายนสำหรับ Oppo เอ เก้าสิบสอง จะมาพร้อมกับดีไซน์หน้าจอเจาะรูแบบใหม่ พร้อมฝาหลังที่มีการไล่เฉดสีที่ดูสวยงาม ลงขอบโค้งทั้ง สี่ ด้านแบบ ทรี ดี Curve มีการติดตั้งกล้องหลังมา สี่ ตัวความละเอียดชัดที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล พร้อมกับลำโพงสตูดิโอแบบคู่และระบบเสียงแบบ Hi-Res Audio Direct สองจุดศูนย์ ด้วย ซึ่งรันบนชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon หกห้า คู่กับ RAM แปด กิก ROM หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์เลย Oppo เอ เก้าสิบสอง ได้มีการเปิดราคาที่ประเทศมาเลเซียอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ริงกิต หรือประมาณ เก้าพัน บาท โดยคาดว่ารุ่นนี้เนี่ยถ้าเข้ามาขายในไทยน่าจะราคาใกล้เคียงกับประเทศเพื่อนบ้าน ไว้รอลุ้นกันในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับว่ามีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆและน่าสนใจอีกบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ทราบกันนะครับ
Oppo A ninety-two, Live My Way.
ถัดมาที่ข่าวที่ สอง ครับ มีการเปิดตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ ห้า จี บี ที เอส Edition กับสีม่วงโฉมใหม่พร้อมกับ Galaxy Buds เข้าชุดซอฟต์แฟน Army นะครับ โดยเฉพาะเลย Samsung นะครับ เป็นแบรนด์ที่มักจะทำการ collaboration กับวง K-pop เกาหลีนะครับ อยู่เรื่อยๆเลย ซึ่งล่าสุดนะครับ ก็เอาใจเหล่า Army นะครับ ด้วยการจับมือร่วมกับวงอย่าง บี ที เอส พร้อมกับเปิดตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ ห้า จี บี ที เอส Edition ที่มาพร้อมกับสีสันและลวดลายพิเศษแบบจัดมาเพื่อเหล่าแฟนๆ บี ที เอส โดยเฉพาะเลย Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ บี ที เอส Edition มาพร้อมกับตัวเครื่องกระจกในเฉดสี Hush Purple นะครับ หรือเฉดสีม่วงที่มีความหมายต่อแฟนๆ Army โดยเฉพาะเพราะว่าสีม่วงเป็นสีสุดท้ายของแสงสีรุ้งนะครับ สื่อถึงการเชื่อใจและการรักของ Army ตลอดไปนะครับ โดยที่บริเวณของกล้องหลังของตัวเครื่องมีรูปหัวใจสีม่วงเล็กๆเอาไว้ให้เห็นกันแบบชัดๆเลย โดยการออกแบบในครั้งนี้นะครับ ทาง Samsung มีการเปิดเผยว่าต้องสื่อถึงความเป็น บี ที เอส ทั้งภายนอกและภายในเลย โดยในเครื่องนะครับจะมีภาพวอลเปเปอร์แบบเคลื่อนไหวและ photocard ของ บี ที เอส ให้ตามเก็บกันอีกด้วยนะครับถึง เจ็ด แบบ รวมไปถึงสติกเกอร์แบบพิเศษและหน้าจอ Lock Screen ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก บี ที เอส โดยเฉพาะเลย นอกเหนือจากนี้นะครับยังมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนพิเศษอีกรุ่นของ Samsung นะครับที่มาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมของเขา นอกเหนือจากการเปิดตัวสมาร์ทโฟนแล้วเขายังมีอุปกรณ์เสริมตัวใหม่ของเขาด้วยนั่นก็คือ Galaxy Buds Plus บี ที เอส Edition ซึ่งมาพร้อมกับดีไซน์ตัดม่วงนะครับให้ดูสวยงามแล้วก็มีลักษณะรูปหัวใจด้วย ซึ่งเข้ากับชุด Galaxy เอส ยี่สิบ Plus บี ที เอส Edition เป็นอย่างดีเลยนะครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ Plus บี ที เอส Edition และ Galaxy Buds Plus บี ที เอส Edition จะวางขายวางจำหน่ายผ่านทางเว็บไซต์ Amazon และ Samsung ในบางกลุ่มประเทศนะครับโดยจะเปิดพรีออเดอร์ตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนนี้เป็นต้นไป และจะมีการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ เก้า กรกฎาคมครับ อย่างไรก็ดีในขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับว่า Samsung ประเทศไทยจะนำโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เข้ามาขายหรือเปล่า ไว้ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้ล่ะคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีแล้วก็นี้เราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย